ในวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ในที่สุดหนังคืนยุติธรรมเนี่ยก็เข้าโรงแล้วนะครับ หลังจากที่โอ้โหผมเชื่อเลยนะว่าคนไทยเนี่ยน่าจะอยากดูเรื่องนี้กันเยอะนะ ผมก็ได้เข้าไปดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ผมเลยจะมา รีวิวให้ฟัง พยายามนะว่าผมจะพยายามไม่ spoil แล้วกันนะครับ มันอาจจะมีหลุดบ้างไปตาม <laughs> feel แล้วกันนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย ความรู้สึกก่อนที่ผมจะไปดูเนี่ย ผมรู้สึก หลังจากที่ผมดู trailer แล้วนะทั้งอันแรกแล้วก็อันที่2เนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างน่าดู เพราะว่ามันแปลกใหม่ที่แปลกใหม่นี่คือมันไม่ได้แปลกใหม่ในโลกนี้นะแต่มันแปลกใหม่สำหรับไทยเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังแบบเนี้ยมันมีในไทยได้แล้วอ่ะแล้วมันก็มีแล้วจริงๆอ่ะผมก็เลยค่อนข้างที่จะอยากไปดูมันมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังนิดๆนะว่าลุ้นอะว่ามันจะนำเสนอออกมาแบบไหนด้วยความที่มันเป็นไทยอ่ะเราก็รู้ว่าไทยมันพูด ประเทศไทยอะพูดอะไรเสียงดังไม่ค่อยได้หรอกโดนปิดไปหมดอะโดนปิดโดนแบนหมดนะฮะ แล้วพอผมได้ไปดูแล้วเนี่ยดูจบแล้วนะออกมาจากโรงแล้วเอาความรู้สึกแรกก่อนผมรู้สึกดีใจอะดีใจนิดนึงที่เฮ้ยเขากล้าเล่าอ่ะเขากล้านำเสนอแบบนี้กล้าเล่าออกมารู้สึกแบบภาคภูมิใจนิดๆว่า <coughs> หนังแบบเนี้ยมีในไทยแล้วนี่คือความดีใจแรกนะแต่ว่าทั้งหมดที่ผมไปดูมาเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังกับหนังถ้าพูดถึงความเป็นหนังอ่ะผมค่อนข้างผิดหวังกับหนังเรื่องนี้นะหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าความรู้สึกของผมเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่บอกถึงความยุติธรรมอะไรนะคือหนังอ่ะมันชื่อว่าคืนยุติธรรมนะฮะคำว่าคืนยุติธรรมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคำพูดหนึ่งในหนังแล้วกันนะครับสิ่งที่คนพูดกันในเรื่องนะคำว่าคืนยุติธรรมเนี่ยแต่ว่า feeling อ่ะที่ผมไปดูผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบว่ามาทวงความยุติธรรมอะไรนี้นะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับหนังล้างแค้นอ่ะ ถ้าหนังที่มันมีเป็น feeling ของความยุติธรรมเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันเหมือนหนังล้างแค้นนะมันเหมือนแบบว่ามึงทำกูอ่ะแล้วมึงไม่ได้รับผิดแต่กูจะไปฆ่ามึงอะไรอย่างเงี้ยครับความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือ ผมไม่รู้สึกว่าผมดูหนังนะผมรู้สึกเหมือนผมดูละคร <laughs> มันเหมือนดูละครอ่ะมันไม่ได้เหมือนดูหนังอ่ะถ้าดูหนังอ่ะเราจะรู้ว่า คือผมค่อนข้างที่จะคนที่ดูหนังมาเยอะๆจะรู้นะว่าหนังกับละครมันต่างกันแล้วซึ่งหนังเรื่องเนี้ยผมไม่ค่อยรู้สึกมันเป็นหนังมันเหมือนแบบเป็นละครอ่ะ <laughs> แม่งโคตรละครบทแม่งโคตรละครและการแสดงโคตรละครอ่ะและอะไรหลายๆอย่างมันโคตรละครเลยนะฮะแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมดูเนี่ยจะง่วงๆนิดนึงมันจะง่วงแบบว่างงง่วงแล้วงงด้วยแบบงงมากแต่พอถ้าผ่านช่วงแรกไปได้อะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มสนุกละเริ่มสนุกขึ้นมาละ อันนี้คือความรู้สึกนะมันก็ประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่องของหนังแล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเขานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นในประเทศไทยได้ดีนะมันก็ จะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับพวกแบบยัดใต้โต๊ะตำรวจแหละประมาณแบบว่าคนทำผิดและไอ้พวกคนทำผิดเนี่ยถ้ามันจะรอดเนี่ยมันก็จ่ายเงินหรือว่ามีอำนาจซึ่งมันก็ตรงกับประเทศไทยนะผมก็รู้สึกว่า ประเทศไทยมันก็เป็นแบบนี้แหละครับใครมีเงินใครมีอำนาจก็รอดไปใครจนก็ตายหรือมันก็ติดคุก แล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยช่วงแรกๆมัน จะทำให้คุณงงนิดนึงนะ ผมดูเลยผมรู้สึกว่ามันงงด้วยความที่ว่าหนังอ่ะมันจะตัดไปตัดมาตลอดคือหนังอ่ะมันเข้าเรื่องเลยนะมันเข้าเรื่องป้างเลยนะเหมือนกับว่าพอมันเข้าแล้วเนี่ยมันค่อยๆบอกคุณว่าเอ้ยอันนั้นมันเป็นยังไงมันมายังไงไอ้นี่คือใครค่อยๆเล่าค่อยเล่าแล้วก็ดำเนินเรื่องไปด้วยแรกๆผมว่าค่อนข้างงงแต่พอผ่านไปแล้วก็จะมันละสนุกละนะครับและด้วยการอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกค่อนข้างรู้สึกขัดใจกับการตัดไปตัดมาของเขาซึ่งมันไม่ได้ผิดนะที่จะทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำได้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเนียนก็คือแบบ มันตัดไปแบบมันไม่ smooth อ่ะมันไม่ smooth อ่ะถ้าไปดูแล้วคุณน่าจะเข้าใจนะแล้วด้วยการตัดไปตัดมาเนี่ยผมแยกไม่ค่อยออกว่าอะไรมันคืออะไรมันถึงไหนแล้วมันงงอ่ะง่ายๆคือมันงงอ่ะพูดง่ายๆคือมันงงผมยังงงตัวเองเลยนะฮะแล้วพอแบบเขาตัดไปตัดมาแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เนี่ยมันเลยทำให้ภาพรวมมันอาจจะดู drop ลงไปนิดนึงนี่คือความรู้สึกผมนะ แล้วด้วย feeling ของหนังอ่ะมันเหมือนกับหนังล้างแค้นอ่ะล้างแค้นแบบ Punisher อะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งการล้างแค้นเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีตัวร้ายถูกไหมซึ่งผมรู้สึกว่าเขาน่าจะไปขยี้พวกตัวร้ายหรือไม่ก็ประเด็นก็ได้หรือไม่ไปขยี้ให้มันมากกว่านี้เพื่อ ให้เราอินกับตัวละครมันขยี้ไปอีกนิดนึงอ่ะหรือไม่ขยี้ตัวร้ายว่าตัวร้ายเนี่ยมันทำร้ายพระเอกแล้วก็ไปขยี้มันว่ามันรอดมาได้ยังไงคือทำให้เราแบบเกลียดเอาใจช่วยพระเอกเพื่อที่จะไปฆ่ามันอ่ะซึ่งเขาทำได้ผมรู้สึกนะผมยังไม่อินกับตัวละครเท่าไหร่เขาน่าจะขยี้ได้มากกว่านี้นะมากกว่านี้นิดนึง อันนี้ความรู้สึกผม ผมอยากจะพูดถึงฉากแอคชั่นนะครับฉากแอคชั่นเนี่ยในเรื่องนี้มันจะมีอยู่3ฉากใหญ่ๆนะ3ฉากที่เห็นได้ชัดเลยนะครับฉากแรกเนี่ยผมพูดเลยแล้วกันมันเป็นฉากในบาร์ซึ่งตรงนั้นนะผมรู้สึกเลยนะว่ามันทำได้ดีนะถ้าเทียบกับมาตรฐานของประเทศไทยเนี่ยการยิงปืนการออกแอคชั่นอะไรเงี้ยโอเคแจ่มเลยนะต่อมาฉากที่2เนี่ยมันจะเป็นฉากที่ พอฆ่าเสร็จแล้วก็จะหนีออกมานะครับแล้วก็เจอตำรวจซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกแม่งโคตรละครอะที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกอะแม่งโคตรละครเลยการยิงกันการแอบกันแบบว่าเฮ้ยมันมาแล้วรีบไปแล้วขึ้นรถอะไรเงี้ยแบบรีบไปแบบก็ยิงแล้วก็ยิงต้านกันเนี่ยมันโคตรละครเลยฮะแล้วผมก็รู้สึกว่ารู้สึกเฉยๆนะรู้สึกไม่ได้ชอบเท่าไหร่รู้สึกชอบฉากแรกมากกว่าโอเคแล้วก็มาต่อที่ฉากที่3เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเลยนะก็หนีหนีหนีมานะครับฉากที่3เนี่ยก็คือ พูดตรงๆว่ามันเป็นฉากแอคชั่นที่ใน trailer มันก็มีบอกก็คือฉากใต้สะพานในสะพานเนี่ย ใน trailer เนี่ยผมรู้สึกว่าฉากนี้มันต้องแบบโอ้โหสุดยอดแน่ๆแต่พอไปดูแล้วผมรู้สึกดูไม่รู้เรื่องเขาแบบแค่ตัด react แบบฝั่งพระเอกยิงฝั่งตำรวจยิงตัด react กันยิงกันไปกันมาไม่ได้แบบว่าแบบเขาไม่ได้โชว์แบบว่าอุ้ยแบบไอ้ยิงปุ๊บแอบปุ๊บปุ๊บคือมันดูไม่รู้เรื่องนะครับแล้วด้วยเขาจะแคบภาพทำไมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่า ทำไมฉากแอคชั่นเนี่ยทำไมฉากแอคชั่นฉากเนี่ยมึงจะแคบทำไมวะแล้วมันดูไม่รู้เรื่องนะครับแล้วกล้องแม่งส่ายด้วยกล้องมันจะส่ายนิดนึง ดูไม่รู้เรื่องบวกจะอ้วกนะครับ <laughs> แล้วผมก็ค่อนข้างขัดใจตรงนี้ว่าเขาไม่ค่อยตัดให้เห็นการยิงใส่ตำรวจนะผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเทียบกับฉากแรกมันสู้กับคนธรรมดาอันนั้นนะผมรู้สึกจัดเต็มมากแต่พอฉาก2กับฉาก3เนี่ยเหมือนเขาแบบยิงกันกับ ตัวเอกนะจะยิงกับตำรวจแล้วพอมันเป็นตำรวจเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะตัดให้เราเห็นชัดๆว่าตำรวจโดนยิงอะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาอาจจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันอาจจะ ไม่ดีในอนาคตมันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเขาอันนี้ผมคิดไปเองนะแต่สรุปแล้วฉากที่3คือผมดูไม่รู้เรื่องนะ <laughs> นะครับ ต่อมาในเรื่องของนักแสดงหรือตัวละครเนี่ยนักแสดงนำคุณก็อตนะครับหรือว่าที่แสดงเป็นมานพผมรู้สึกเลยว่าเขาแสดงได้ดีมากเขาค่อนข้างที่จะเป็นเดอะแบกเลยว่าได้นะครับแสดงโคตรดีนะครับเป็นแสดง ไม่ได้ดีที่สุดแต่ดีมากใช้คำว่าดีมากดีกว่าโคตรจะดีนะฮะผมชอบมากเลยนะการแสดงของเขาเนี่ยมันรู้สึกว่าในเรื่องนะเขาแสดงค่อนข้างเล่นใหญ่เขาเล่นใหญ่ได้ดีอ่ะเอาง่ายๆสรุปก็คือแสดงโคตรดีโคตรเก่งแล้วชอบมากนะฮะต่อมาตัวละคร หมอเขาจะแสดงได้ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะแบบว่าบทพูดปกติหรือบทที่แบบว่า อยู่ในซีนปกติเงี้ยเขาจะ ไม่ค่อยธรรมชาติอ่ะผมรู้สึกเหมือนเขาพยายาม ท่องบทหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าหมอมันก็จะมีศัพท์เทคนิคใช่ไหมแต่พอซีนอารมณ์ของหมอเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาแสดงดีมากนะมันแจ่มมันโอเคเลยนะ ต่อมาตัวละครชาติหรือว่าตากล้องเนี่ย ผมรู้สึกโอเคนะที่ในเรื่องเนี้ยมันจะมีตัวละครทักตัวละครหนึ่งที่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แต่ว่าตัวละครชาติเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนหนังอะหนังเรื่องเนี้ยเขาจะเล่าเรื่องค่อนข้างซับซ้อนแล้วเหมือนกับว่าเขาอยากจะบอกคนดูตลอดเวลาว่าหนังมันถึงไหนแล้วหนังมันเป็นยังไงเขาก็เลยเอาวิธีบอกนั้นนะมาใส่ในตัวละครชาติถ้าเขาทำให้มันดีกว่านี้ก็น่าจะทำให้ตัวละครนี้มันไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่น่ารำคาญเนาะ ต่อมาตัวละครต่อมานะครับอันนะครับเขาเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามีทำไม ไม่ต้องมีก็ได้ตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่ามาแล้วก็ไปไม่ต้องมีก็ได้นะตัวละครเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีส่วนตัวนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือบทพูดของหนังเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะประดิษฐ์ประดอยไปหน่อยมันเหมือนแบบว่าด้วยความที่ว่า feeling ของแบบเนี้ยหนังล้างแค้นหนังอาชญากรรมหรืออะไรแบบเนี้ยมันเป็นหนังที่เอาพูดตรงๆว่ามันมีความรุนแรงในเรื่องของอารมณ์อยู่แล้วความรุนแรงในเรื่องของประเด็นเนี้ยถ้าเขาแบบว่าบทพูดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่ารุนแรงมากกว่านี้มันจะทำให้หนังเรื่องนี้มันดูแบบดูดีขึ้นมาเลยนะใช้คำพูดคุณเธอ คุณหมออะไรเงี้ยมันก็แบบหน่อมแนมอ่ะมันรู้สึกแบบมันหนังอาชญากรรมเด็กๆหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยถ้าเขาแบบใส่แบบ feeling แบบใช้มึงใช้กูให้มันแบบว่าชัดเจนเขามึงกูมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วให้มันแบบมันจะทำให้หนังเนี่ยมันดูแบบเข้มข้นขึ้นมากนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ สรุปนะถ้าหนังเรื่องเนี้ย เขาขยี้ประเด็นในเรื่องของประเด็นในไทยแล้วก็ขยี้ตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวเอกตัวร้ายให้ได้มากกว่านี้คิดว่ามันน่าสนุกมากกว่านี้นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แล้วด้วย feeling ของหนังเนี่ยผมรู้สึกจริงๆว่าหนังเรื่องนี้มันโคตรละครเลยครับมันโคตรจะละครผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นหนังเท่าไหร่เวลาเราดูละครที่บ้านอ่ะเราก็จะหาอะไรทำไปด้วยใช่ไหมแบบแม่ดูละครก็รีดผ้าไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปดูในโรงแล้วมันก็จะหาวหาวง่วงๆนิดๆนะ นะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms. I'll never let you go if you promise not.